ลิปนี้ไปแล้วจ้ะขอบคุณทุกการเยี่ยมชมคลิปจนจบให้พองพันนะจ๊ะเด้อ love love ทุกโปรไฟล์พี่น้องจ้ะคลิปหน้าบอกกันใหม่จ้ะคลิปนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย ตื่นมาเลือกยังได้ก็กินโลดพี่น้องจ้า <coughs> สวัสดีจ้า กาแฟชนแก้วจ้ะ เอาให้หมดแต่ละแก้วไปล้างอีกแล้ว เติมกาแฟอีกแล้วมันอากาศฟ้าครึมๆพี่น้องจ้า ฟ้าครึมอีกแล้วกินกาแฟน้ำกัน กาแฟแก้วโปรดพี่น้อง พี่น้อง กินกาแฟน้ำพองพันเด้อพี่น้องเด้อ กาแฟอุ่นๆจ้ะห้องทองห้องทอง กินยามใดก็แซ่บคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง กินกาแฟน้ำพองพันเด้อพี่น้องเด้อ กาแฟอุ่นๆจ้ะห้องทองห้องทอง กินยามใดก็แซ่บคือเก่านั่นล่ะอ่า สมุทรสาครก็คือคือมันนี้ของพันก็มารายงานตัวมากินกาแฟกับกัน อร่อยอร่อยพี่น้อง จึม อ่า สมุทรสาครก็คือคือมันนี้ของพันก็มารายงานตัวมากินกาแฟกับกันส่งจากหน่อยก็จะข้นจากหน่อยก็มันฮ้อน กาแฟมันร้อนจ้ะจะกินอุ่นๆเนาะ กาแฟมันฮ้อนพี่น้องจ้ะชงอุ่นๆส่วนแก้วยังเหมือนเสาคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องจ้ะ สดชื่น ไปบะนี่มีแรงแล้วพี่น้องจ้ะ หิวยามใดก็มาส่วนแก้วกันไหมเด้อพี่น้องเด้อสำหรับเตะแล้ว เติมกาแฟอีกแล้วมันอากาศฟ้าครึมๆพี่น้องจ้ะ ฟ้าครึมอีกแล้วกินกาแฟน้ำกัน กาแฟแก้วโปรดพี่น้อง กาแฟดำกินไม่ได้เลยขมปิดปี ผู้ใดกินไหนก็ดีจ้ะพี่น้องจ้ะหลายคนพอก็กินกาแฟดำกับน้ำผึ้งหรือกาแฟดำมะนาวอันกาแฟดำมะนาวเนาะอันนี้แหละกำลังดีอร่อย สดชื่น อ่ะ มีแห้งสดชื่นเฮ็ดงาน วันนี้วันจันทร์ก็เฮ็ดงานแบบมีความสุขบ่พี่น้องจันทร์เรื่องข้านเนาะมื้อนี้เริ่มสิเริ่มสิมั่วๆแล้วล่ะพี่น้องจ้ะ วัน สดชื่น ไปบัดนี้มีแรงแล้วพี่น้องจ้ะ หิวยามใดก็มาส่วนแก้วกันไหมเด้อพี่น้องเด้อสำหรับส่งจักหน่อยก็จะข้นจักหน่อยก็มันฮ้อน กาแฟมันร้อนจ้ะจะกินอุ่นๆเนาะ กาแฟมันฮ้อนพี่น้องจ้ะชงอุ่นๆส่วนแก้วยังเหมือนเช้าคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องจ้ะมีแห้งสดชื่นเฮ็ดงาน วันนี้วันจันทร์ก็เฮ็ดงานแบบมีความสุขบ่พี่น้องจันทร์เรื่องข้านเนาะมื้อนี้เริ่มสิเริ่มสิมั่วๆแล้วล่ะพี่น้องจ้ะ วัน อร่อยอร่อยพี่น้อง จึม น้องเนาะ มันฮ้อนก็คอยจิบทีละน้อยจ้ะพี่น้องจ๋า หลายๆคนก็คือสิกำลังกินคือพองพันนี่เนาะส่วนเกี่ยวกันพี่น้องจ๋า สิได้ ตื่นมาเลือกยังได้ก็กินโลดพี่น้องจ๋า <coughs> สวัสดีจ้า กาแฟมีแห้งสดชื่นเฮ็ดงาน วันนี้วันจันทร์ก็เฮ็ดงานแบบมีความสุขบ่พี่น้องจันทร์เรื่องข้านเนาะมื้อนี้เริ่มสิเริ่มสิมั่วๆแล้วล่ะพี่น้องจ๋า วันเนาะ กินกาแฟนะพองพันเด้อพี่น้องเด้อ กาแฟอุ่นๆจ้ะห้องทองห้องทอง กินยามใดก็แซ่บคือเก่านั่นล่ะน้องเนาะ มันฮ้อนก็คอยจิบทีละน้อยจ้ะพี่น้องจ๋า หลายๆคนก็คือสิกำลังกินคือพองพันนี่เนาะส่วนเกี่ยวกันพี่น้องจ๋า สิได้มีแห้งสดชื่นเฮ็ดงาน วันนี้วันจันทร์ก็เฮ็ดงานแบบมีความสุขบ่พี่น้องจันทร์เรื่องข้านเนาะมื้อนี้เริ่มสิเริ่มสิมั่วๆแล้วล่ะพี่น้องจ๋า วัด อร่อยเหมือนเดิม มาจ้ะพี่น้องอร่อยอร่อย สดชื่นนะพี่น้อง อร่อยอร่อยพี่น้อง จุ่ม นะ แซ่บจ้ะ วันนี้อากาศครึ้มจากสมุทรสาครอากาศครึ้มๆนะพี่น้อง ทางใดครึ้มคือกันในจ้าอีกแล้ว เติมกาแฟอีกแล้ววันนี้อากาศฟ้าครึ้มๆพี่น้องจ้า ฟ้าครึ้มอีกแล้วกินกาแฟน้ำกัน กาแฟแก้วโปรดพี่น้อง ตื่นมาเลือกยังได้ก็กินโลดพี่น้องจ๋า <coughs> สวัสดีจ้า กาแฟ ตื่นมาเลือกยังได้ก็กินโลดพี่น้องจ๋า <coughs> สวัสดีจ้า กาแฟเนาะ กินกาแฟนะพองพันเด้อพี่น้องเด้อ กาแฟอุ่นๆจ้ะห้องทองห้องทอง กินยามใดก็แซ่บคือเก่านั่นล่ะอันไหนก็กินได้พี่น้องจ้ะ ชนแก้ว อร่อยอร่อยพี่น้อง จุ่ม สดชื่นจ้ะพี่น้องรสคาปูชิโน่ซะ กาแฟดำพองพันกินบ่ได้จ้ะมันขม นะ แซ่บจ้ะ วันนี้อากาศครึ้มจากสมุทรสาครอากาศครึ้มๆนะพี่น้อง ทางใดครึ้มคือกันนะจ๊ะ อร่อยเหมือนเดิม มาจ้ะพี่น้องอร่อยอร่อย สดชื่นนะพี่น้องไหนก็กินได้พี่น้องจ้ะ ชนแก้ว อ่า สมุทรสาครก็คือคือมันนี้พองพันก็มารายงานตัวมากินกาแฟกับกัน แต่ว่าพองพันกินบ่ได้โขมแห้งพี่น้อง แต่ว่าแต่ว่าก็อยากลองกินอยู่พยายามฝึกหลายเที่ยแล้ว กลืนมาลงพี่น้องขมโพด มีแห้งสดชื่นเฮ็ดงาน วันนี้วันจันทร์ก็เฮ็ดงานแบบมีความสุขบ่พี่น้องจันทร์เอื้องข้านเนาะมื้อนี้เริ่มสิเริ่มสิมั่วๆแล้วล่ะพี่น้องจ้ะ วันนี้แหละกำลังดีอร่อย สดชื่น อ่ะ พี่น้อง กินกาแฟนะพองพันเด้อพี่น้องเด้อ กาแฟอุ่นๆจ้ะห้องทองห้องทอง กินยามใดก็แซ่บคือเก่านั่นล่ะ อร่อยอร่อยพี่น้อง จึม ส่งจากหน่อยก็จะคนจากหน่อยก็มันฮ้อน กาแฟมันร้อนจ้ะจะกินอุ่นๆเนาะ กาแฟมันฮ้อนพี่น้องจ้ะชงอุ่นๆส่วนแก้วยังมื้อเช้าคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องจ้ะ สดชื่น ไปบัดนี้มีแรงแล้วพี่น้องจ้ะ หิวยามใดก็มาส่วนแก้วกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้ะขอบคุณทุกการเยี่ยมชมคลิปจนจบให้พองพันนะจ๊ะเด้อเลิฟๆทุกโปรไฟล์พี่น้องจ้ะคลิปหน้าบอกกันใหม่จ้ะคลิปนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย ส่งจากหน่อยก็จะคนจากหน่อยก็มันฮ้อน กาแฟมันร้อนจ้ะจะกินอุ่นๆเนาะ กาแฟมันฮ้อนพี่น้องจ้ะชงอุ่นๆส่วนแก้วยามมื้อเช้าคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องเนาะ มันฮ้อนก็คอยจิบทีละน้อยจ้ะพี่น้องจ้า หลายๆคนก็คือสิกำลังกินคือพองพันนี่เนาะส่วนแก้วกันพี่น้องจ้ะ สิได้ส่งจากหน่อยก็จะคนจากหน่อยก็มันฮ้อน กาแฟมันร้อนจ้ะจะกินอุ่นๆเนาะ กาแฟมันฮ้อนพี่น้องจ้ะชงอุ่นๆส่วนแก้วยามมื้อเช้าคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องจ้ะชนแก้วจ้ะ เอาให้หมดแต่ละแก้วไปล้างพี่น้อง กินกาแฟนะพองพันเด้อพี่น้องเด้อ กาแฟอุ่นๆจ้ะห้องทองห้องทอง กินยามใดก็แซ่บคือเก่านั่นล่ะ น้องเนาะ มันฮ้อนก็คอยจิบทีละน้อยจ้ะพี่น้องจ้า หลายๆคนก็คือสิกำลังกินคือพองพันนี่เนาะส่วนแก้วกันพี่น้องจ้า สิได้ มีแห้งสดชื่นเฮ็ดงาน วันนี้วันจันทร์ก็เฮ็ดงานแบบมีความสุขบ่พี่น้องจันทร์เอื้องข้านเนาะมื้อนี้เริ่มสิเริ่มสิมั่วๆแล้วล่ะพี่น้องจ้า วันเนาะ กินกาแฟนะพองพันเด้อพี่น้องเด้อ กาแฟอุ่นๆจ้ะห้องทองห้องทอง กินยามใดก็แซ่บคือเก่านั่นล่ะอันนี้แหละกำลังดีอร่อย สดชื่น อ่ะ กาแฟดำกินไม่ได้เลยขมปิดปี ผู้ใดกินได้ก็ดีจ้ะพี่น้องจ้ะหลายคนพอก็กินกาแฟดำกับน้ำผึ้งหรือกาแฟดำมะนาวอันกาแฟดำมะนาวเนาะ ซื้อมาเลือกยังได้ก็กินโลดพี่น้องจ้า <coughs> สวัสดีจ้า กาแฟ แต่ว่าพงพันกินบ่ได้ขมแห้งพี่น้อง แต่ว่าแต่ว่าก็อยากลองกินอยู่พยายามฝึกหลายเที่ยแล้ว กลืนมาลงพี่น้องขมโพด กาแฟดำกินไม่ได้เลยขมปิดปี ผู้ใดกินได้ก็ดีจ้ะพี่น้องจ้ะหลายคนพอก็กินกาแฟดำกับน้ำผึ้งหรือกาแฟดำมะนาวอันกาแฟดำมะนาวเนาะ อร่อยอร่อยพี่น้อง จุ่ม มีแห้งสดชื่นเฮ็ดงาน วันนี้วันจันทร์ก็เฮ็ดงานแบบมีความสุขบ่พี่น้องจันทร์เรื่องข้านเนาะมื้อนี้เริ่มสิเริ่มสิมั่วๆแล้วล่ะพี่น้องจ้ะ วันเนาะ กินกาแฟนะพองพันเด้อพี่น้องเด้อ กาแฟอุ่นๆจ้ะห้องทองห้องทอง กินยามใดก็แซ่บคือเก่านั่นล่ะน้องเนาะ มันฮ้อนก็ค่อยจิบทีละน้อยจ้ะพี่น้องจ้า หลายๆคนก็คือสิกำลังกินคือพองพันนี่เนาะส่วนแก้วกันพี่น้องจ้ะ สิได้มันไหนก็กินได้พี่น้องจ้ะ ส่วนแก้ว